โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นปืนกันนะ ก็เหมือนเดิมเลยถ้าเกิดว่าใครงงชื่อท่าเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดู ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็จะเป็นพวกชื่อท่าที่ผมใช้สอนในคลิปนี้นะ แล้วก็พวกคลิปสอนเล่นแบบพื้นฐานก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะ มาก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพวกชื่อท่ากันก่อนเลย ท่านี้เนี่ยจะเรียกว่า End Right นะผม นี่ End Right อันนี้ก็จะเรียกว่า Down Right นะผม ก็จะเป็นการยิงลง กดปุ่มโจมตีเบาพร้อมกับกดลง อันนี้จะเรียกว่า Side Right กดเดินไปข้างหน้าพร้อมโจมตีเบา อันนี้จะเรียกว่า Nair นะผม นี่ Nair กดปุ่มโจมตีเบากลางอากาศ อันนี้จะเรียกว่า Sair นะผม อันนี้จะเรียกว่า down air นี่ dair dair ว่า down air เรียกได้สองแบบนะผม นี่ แล้วก็อันนี้จะเรียก recovery นะ นี่ก็จะเป็นการยิงขึ้นไปข้างบน อันนี้จะเรียกว่า ground pound นี่เป็นการยิงลงมา แล้วก็มีอันนึงก็คือ Aim Up นะผม ก็ Aim Up เนี่ยจะเป็นปุ่มที่ว่าเราจะต้องไปตั้งเอาเองนะ ก็คลิปสอนก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลย ก็จะอยู่ในคลิปนั่นแหละแล้วผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Two Combo กันก่อนเลย ก็ Two Combo ของปืนเนี่ยส่วนมากนะเริ่มในการที่เรากดท่า down right ก็คือท่ายิงลงท่านี้ ก็หลังจากที่เรากดท่า down right เสร็จเนี่ยก็ให้เรากดแซก็ได้หรือว่าจะ side right ก็ได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแซ นี่ two combo อันนี้ก็จะเป็นแบบ side right นะครับผม down right แล้วก็ side right นี่ ยิง แต่ว่าพอเลือดเริ่มแดงเนี่ยก็จะทำไม่ได้แล้วนะทำได้แค่เฉพาะตอนที่ว่าเลือดขาวถึงเหลืองเท่านั้น เริ่มส้มๆนี่ก็พอทำได้อยู่แต่ว่าเริ่มส้มจัดๆก็น่าจะทำไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าไอ้ down right แซเนี่ยสามารถทำได้ทุกเลือดเลย นี่ท่านี้ หรือว่าเราเนี่ยจะสามารถกดท่า down right แล้วก็กด dash เข้าไป down air ใส่เขาก็ได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ผม มันก็จะทำยากๆหน่อยนะ combo นี้ นี่ อย่างนี้ผม เป็นท่าที่กดยากเอาเรื่องเลย ถัดมาก็จะเป็นคอมโบด้วยการกดท่า End Right นะผม End Right คือท่านี้ท่ายิง นี่ ก็ให้เรายิงเนี่ย แล้วกดปุ่ม Aim up พร้อมกับกด Nair ครับผม กับหลัง Nair นะ ถัดมาก็คือคอมโบกด down right แล้วก็ Recovery นะผม ก็จะเป็นคอมโบที่ว่าแรงมากเลย แล้วก็สามารถทำได้เฉพาะตอนที่ว่าศัตรูเนี่ยเลือดประมาณส้มๆแดงๆอ่ะที่ทำได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมทำมันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยนะพอดีทำไม่ค่อยคล่องแล้วก็อาจจะไม่ true ได้เกิดผมทำ <laughs> จริงๆเป็น true combo นะ down right แล้วก็กระโดด recovery อย่างนี้ อ่ะ คอมโบถัดมาก็คือการกด Gravity Cancel down right ก็คือท่านี้ แล้วกดปุ่ม Aim Up พร้อมกด Nair ก็จะเป็นท่าที่ว่าโยกอย่างนี้นะผม ก็จะมาเป็นอย่างนี้ นี่ เป็น two combo นะผม แล้วก็ทำยากพอสมควรเลย เพราะมันต้องใช้ Aim Up ด้วยและ Aim Up นี่เรียนรู้ยากมาก นี่ ประมาณนี้ครับผม หรือว่าสามารถเริ่มด้วยการที่เรากดท่า down air ก็คือการยิงลงไป อย่างนี้ พอยิงเสร็จเนี่ยเราสามารถกดท่า Gravity Cancel แล้วก็ down right ก็ได้นะผมก็เป็นอย่างนี้ นี่ ประมาณนี้ แล้วพอกดท่า down right เสร็จเนี่ยเราสามารถกดไอ้พวกท่า two combo ต่อได้เลยนะผม ก็คือ two combo ก่อนหน้านี้นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นการกดแซหรือว่าการกดเนนะผม แล้วก็มาลองท่าแซงก่อนเลย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ท่าแบบแซนะ down right แซหรือว่านี้จะเป็นแบบเนนี่ ก็ประมาณนี้ หรือว่าคอมโบเนี่ยเราสามารถเริ่มด้วยการที่เรากดท่าแซก็ได้ผมก็คือการกดแซก็นี่เลย side right นี่เดี๋ยวเราต้องกะระยะดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเรากะระยะไม่ดีมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เนี่ยเห็นไหมมันก็จะยิงเลย นี่ แซแล้วก็ side right หรือว่าสามารถแซก็ N right ก็ได้นะผม นี่ หรือว่าเราสามารถกดแซก็ท่า down right ก็ได้ นี่ แล้วก็พอ down right เสร็จเนี่ยเราสามารถทำ two combo ก่อนหน้านี้ได้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ down right แซนี่ ถัดมาเนี่ยก็จะเริ่มด้วยการที่เรากดท่า side right นะผมก็คือท่ายิงไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่ยิงไปข้างหน้า ไอ้ท่านี้เนี่ยมันสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยเด้งขึ้นข้างบนได้นะผม แล้วพอมันเด้งเสร็จเนี่ยเราสามารถกดท่า down air ได้ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องกดเดินหน้าไปนิดนึงนะผม ถ้าเกิดไม่กดมันก็จะไม่โดน นี่แบบไม่กดนะ แต่แบบกดเดินหน้านิดนึงก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่เห็นไหม มันก็จะตีโดนนะผม อ่ะแล้วพอหลังจากที่เราตีโดนเสร็จเนี่ยเราสามารถกดท่า GC หรือว่า Gravity Cancel นั่นแหละ แล้วกดท่า down right นะผมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วพอ down right เสร็จเนี่ยเราสามารถทำ two combo ต่อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นท่าแซหรือว่าจะเป็นท่า NA หรือว่าแนนั่นแหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้ผมแบบแซนะ นี่แบบแซ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนนะครับผม ก็จะแรงเอาเรื่องเลย <laughs> แรงมาก ยิงลงอย่างนี้ไอ้ท่านี้เนี่ยพอทำเสร็จเนี่ยเราสามารถกดท่า GC แล้วก็ End Light ก็ได้ นี่แล้วเราก็กลับมาที่ท่าแซเหมือนเดิมนะผม หลังจากที่เราแซแล้วก็ side right เสร็จเนี่ยเราสามารถกดแซอีกรอบได้นะผม ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเรากดท่า down right แล้วก็ side right ท่านี้เสร็จนะผมเราสามารถต่อด้วยแซได้ก็คือท่ายิง ก็จะออกเป็นอย่างนี้ นี่ ประมาณนี้ครับผม อ่ะถัดมาก็จะเป็นการ read แบบเล็กน้อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ read แบบสมมติว่าเรารู้ว่าศัตรูเนี่ยมัน dodge เข้าหาตัวเรานะ ก็ให้เรากดท่าไอ้ท่า side right ไปก่อนเลย คือท่านี้ให้ศัตรูมัน dodge เข้ามาหาเรา พอเรากดท่า side right เสร็จเนี่ยให้เรากดท่า down air รอเลยครับผม ก็คือท่ายิงลงนี้ นี่ก็ให้เรา read นี่ครับผมแล้วก็ read ศัตรูได้เรียบร้อยเลย ประมาณนี้ผมแบบ dodge เข้าตัวนะ แล้วก็ให้เรากดคอมโบก่อนหน้านี้ได้เลย หรือไม่ก็สามารถเริ่มจากการที่เรากดท่า End Light ก็ได้ แล้วกดกระโดด down air แบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ว่าศัตรูมัน spot dodge นะผม หรือว่า dodge อยู่กับที่นั่นเอง ก็ให้เรากดท่าเหมือนเดิมเลยท่า side right แบบนี้ พอศัตรูมันกด dodge เนี่ยก็ให้เรากดท่า down air แบบนี้ครับผม พอ down air เสร็จเนี่ยให้เรากดท่าแซ นี่ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวิธีการเล่นปืนก็มีประมาณนี้นะ ก็ส่วนมากก็จะเน้นไปที่พวก two combo ซะมากกว่าพอ read ได้เนี่ยก็ต่อด้วย two combo เลย โอเค ก็เกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.